ในคนที่จะประสบกับความสำเร็จกับคนที่ประสบความล้มเหลวนะ ครูจะพูดเสมอนะว่า เทคนิคเนี่ยเทคนิคครูให้คะแนนเทคนิคนะถ้า 100% ครูให้เทคนิคแค่ 35% ถูกไหมให้คะแนนเทคนิคแม่นแค่ไหนก็ 35% นะคะส่วน mindset mindset เนี่ยครูให้ 60% แล้วอีก 5% คือ มูเตลูนะคะมูเตลูก็คือสายมูนั่นแหละนะคะครูจะเป็นคนชอบนั่งสมาธิโอ้ยมูสายมู 100% สายมู 100% เลยนะคะอ่ะแล้วทีเนี้ยในการที่เราจะมาแชร์กันวันนี้นะคะนอกจากเทคนิคแล้วเราก็จะมาแชร์เรื่องของ mindset เนี่ยการมีอารมณ์เชิงบวกกับอารมณ์เชิงลบเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะเนี่ยนักเรียนนะคะอันนี้ครูจะต่อจาก EP 13 ที่ครูได้ให้ความรู้ไว้เนาะนะคะอารมณ์เชิงบวกเนี่ยนะก็ปณิธานมีหนึ่งนะคะปณิธานก็คือสิ่งที่เราตั้งมั่นตั้งใจตัดสินใจเมื่อกี้ที่เราจะเป็นคน 3% เราจะประสบความสำเร็จในตลาดหุ้นแบบ 100% นะคะอันนี้คือปณิธานแล้วพอคุณมีปณิธานปุ๊บคุณก็ต้องมีความศรัทธาความศรัทธาคืออะไรหนึ่งคุณต้องศรัทธาในครูบาอาจารย์ถ้าคุณไม่ศรัทธาในครูนะต่อให้ครูพูดยังไงนะคุณก็ไม่ได้ยินคุณก็ไม่เข้าใจคุณก็ไม่อินพอคุณไม่อินคุณก็ทำไม่ได้พอคุณทำไม่ได้คุณก็มา โทษครูว่าครูไม่ดี จริงๆคนส่วนใหญ่ชอบโทษครูแต่ไม่โทษตัวเองไม่โทษตัวเองว่าตัวเองไม่ตั้งใจเรียน ต้องแบบว่าหาคนผิดอะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเรากำลังจะโทษคนอื่นอย่างที่ครูบอกเนาะใส่ยางไว้แล้วก็ดีดดีดเอาเจ็บๆนะคะเมื่อไหร่ที่เราต้องการโทษคนอื่นเนาะครูจะบอกให้นะเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้แต่เราเปลี่ยนได้คือตัวเราเองเนาะนะคะเหมือนสมมุติว่าครูบอกว่าการที่เรามันดูไลฟ์สด สามทุ่มครึ่งทุกวันเนี่ยมันเป็นทัศนคติที่ แสดงถึงความมุ่งมั่นแล้วก็ความศรัทธาแล้วก็ ในส่วนของเขาเรียกอะไรวินัยเป็นการฝึกวินัยครูก็ได้แค่พูดส่วนนักเรียนจะทำหรือไม่ทำอันนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของนักเรียนถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่างที่ครูบอกนะ ไม่ว่าความศรัทธาเนี้ยมันจะเป็นตัวครูหรือตัวเองตัวนักเรียนเองนะ ตัวนักเรียนเองอันนี้ก็สำคัญ คือคุณต้องศรัทธาในตัวเองด้วยนะศรัทธาว่าเอ้ยฉันสิ่งที่ฉันตัดสินใจเนี่ยมันถูกนะ ก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของตัวเองนิดนึงสมมติว่าคุณอยากเป็นคน 3% นะ 3% ในการเป็นเทรดเดอร์คุณก็ต้องศรัทธาในตัวเองนะศรัทธาในความคิดของตัวเองตั้งแต่แรกเอ้ยฉันคิดแบบนี้ตั้งแต่แรกพอเจอปัญหาอะไรนิดหน่อยไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่อยากไปแล้วคน 3% มันเหนื่อย ครูจะบอกให้ไม่มีใครได้มาฟรีๆในสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันแล้วเนาะว่าไม่มีใครไม่มีคนที่ประสบความสำเร็จคนไหนได้อะไรมาฟรีๆทุกคนต้องแลกนักเรียนเห็นครูไหมวันนี้ครูทำคลิป จริงๆคลิปอะจริงๆมันควรจะ on air ตั้งแต่ตอน 9 โมงเช้าแล้วแต่ว่าคลิป EP 13 เนี่ยมันเป็น EP ที่ค่อนข้างที่จะคำพูดลึกนิดนึงนะคะครูก็เลยไม่ทัน นั่งคิดตั้งแต่เมื่อวานก็นั่งคิดมาหลายวันแล้วนะคะว่าจะสื่อยังไงให้นักเรียนเข้าใจเนาะตัดแล้วตัดอีกตัดแล้วตัดอีกเนาะก็เลยได้เป็นคลิปอย่างที่ได้ on air ให้ทุกคนดูนะคะมันน่าจะเข้าใจได้ง่ายเนาะนะคะอ่ะต่อนะอารมณ์เชิงบวกต่อมาก็คือความรัก ความรักเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าความรักของชู้สาวนะความรักก็คือความรักที่เราให้ตลาด คือครูจะบอกอย่างนี้นักเรียน ตลาดหุ้นก็เปรียบเสมือนแฟนเราอะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรานะคิดแต่จะเอาเงินจากเขาคุณว่าแฟนคุณอะเขาจะรู้สึกยังไง ถ้าคุณคบกับแฟนคุณเพื่อที่จะเอาเงินอย่างเดียวเธอมีตังค์ให้ฉันไหมอะไรเงี้ยเอาตังค์อย่างเดียวคุณคิดว่าแฟนคุณเขาจะรักคุณไหม ถ้าคุณไม่รักเขาอ่ะเขาจะรักคุณไหม ไม่รักถูกไหม ครูจะบอกให้ตลาดหุ้นเขาก็รู้นะ ครูจะพูดเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยบ่อย เมื่อไหร่ก็ตามนะที่คุณให้ใจกับตลาดหุ้น คุณรักเขาหมายถึง ไม่ต้องอาชีพในตลาดหุ้นนะอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจะเอาแต่เงินอ่ะมันจะไม่ได้อะไรเลยนักเรียนเหมือนสมมุติว่าคุณจะปลูกต้นไม้เพื่อเอาแต่เงิน ต้นไม้ของคุณก็จะไม่สวย ถ้าคุณไม่ดูแลไม่ใส่ใจไม่ใส่ปุ๋ย ไม่ใส่ความรักลงไป ต้นไม้ต้นนั้นมันก็จะไม่เจริญงอกงามโอเคปะ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะที่คุณนะเอาใจใส่ ลองดูซิทำด้วยความทนุถนอมอะอารมณ์เหมือนคุณเลี้ยงแมวอารมณ์เหมือนคุณเลี้ยงแมวก็ได้คุณเลี้ยงแมวสมมติว่าคุณจะขายแบบว่าเขาเรียกอะไรขายออนไลน์แล้วก็แล้วแต่เอาอาจจะเพาะแมวขายสมมตินะคะ คุณก็ต้องให้ความรักกับมันถูกไหมไม่งั้นขนมันก็ไม่สวยไม่งั้นมันก็ไม่มีความสุขไม่งั้นมันก็จะแบบเป็นคนเป็นแมวที่อารมณ์โกรธกริ้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะตลาดหุ้นก็เหมือนกันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน คิดถึงใจเขาใจเรานะคะก็ลองดูความรักไม่ใช่แค่ความรักในตลาดหุ้นคุณต้องมีความรักให้กับทุกสิ่ง เนี่ยอย่างอุปกรณ์ที่เราใช้หมอนที่เราหนุนบ้านที่เราอยู่คุณเคยรักเขาไหม คุณเคยมีสักครั้งไหมขอบคุณเขา เอาง่ายๆนะอะไรก็แล้วแต่ที่เรารักนะนักเรียนเขาจะไม่พังเลยครูเคยพูดเรื่องนี้บ่อยมากไม่ว่าจะเป็นรถที่ขับบ้านที่อยู่น้ำที่กินแล้วทุกอย่างนะนักเรียนมันเติบโตแล้วก็แข็งแรงด้วยความรัก ยกตัวอย่างบ้านนะสมมุติว่านักเรียนไม่รักบ้านนักเรียนก็จะไม่ปัดกวาดเช็ดถูไม่เก็บไม่อะไรถูกไหมแล้วมันก็จะดูรกหูรกตานักเรียนก็จะมีอารมณ์ที่แบบขุ่นมัวเพราะอะไรเพราะบ้านรก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่นักเรียนรักบ้านของนักเรียนนะนักเรียนก็จะเก็บกวาดเช็ดถูเอ้ยตรงนั้นดำตรงนี้ดำทำมันด้วยความรักนักเรียนแล้วเมื่อบ้านเราสะอาดจิตใจเราก็ปลอดโปร่งพอจิตใจเราปลอดโปร่งปุ๊บคิดอะไรจับอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองโดยเฉพาะการเทรดนะนักเรียนถ้าเมื่อไหร่ที่สมองนักเรียนรกนะ ครูจะบอกให้โอกาสประสบความสำเร็จน้อยมากครูจะบอกนักเรียนของครูเสมอนะว่าสมองเนี่ยนะในสมองคุณควรมีไม่กี่เรื่อง ถ้าในสมองของคุณนะใน1วันนะ24ชั่วโมงใช่ไหม คุณต้องคิดหลายเรื่องมากเลยครูจะบอกให้นะการโฟกัสหุ้นมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น การเป็นเทรดเดอร์ต้องเป็นโนหนึ่ง คุณถึงจะชนะเขาได้ อาชีพเทรดจะต้องเป็นโนหนึ่งในใจคุณ ถ้าอาชีพเทรดเดอร์เป็นโน10คุณเตรียมตัวนะ ต่อให้คุณมีกี่ล้านก็หมดครูจะบอกให้เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้คืออาชีพเทรดเดอร์ถ้าคุณเข้ามานะถ้าคุณจะเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียวนะ คุณจะต้องเป็น อาชีพเนี้ยคุณจะต้องเลือกให้เป็นโนหนึ่งในใจคุณ ถ้าไม่ใช่แล้วก็เตรียมตัวหาเงินมาให้เท่าไหร่ก็ไม่พอครูจะบอกให้เท่าไหร่ก็ไม่พอเขาจะกินคุณจนกว่าคุณเนี่ยนะจะสำนึกว่าเขาเนี่ยคือโนหนึ่ง ไม่ต้องเชื่อ ลองสำรวจตัวเองดูว่าเข้ามาเสียเท่าไหร่แล้ว ถ้าคุณได้แสดงว่าคุณมีบุญพอสมควรนะ ถ้าคุณได้โดยที่คุณไม่ใช้เทคนิคเลยเนาะ เป็นคนมีบุญพอสมควรนะคะ ก็อย่างที่บอกนะ รักเขา นะคะ รักเขา ดูแลเขา ให้เป็นโนหนึ่งในใจคุณนะคะ ตลาดหุ้นนะ ให้เป็นโนหนึ่งในใจคุณ แล้วคุณจะได้อะไรจากเขาเยอะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาไม่ใช่โนหนึ่งในใจคุณนะ เตรียมตัว เตรียมตัวเลยนะคะครูจะบอกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเข้ามาเล่นๆ อย่าเข้ามา มันอันตราย มันโหดกว่าที่คุณคิดเยอะ แล้วมันอ่ะ มันเหมือนแหล่งดูดเงินอ่ะ พอสมมุติว่าคุณเติมปุ๊บใช่ป่ะ คุณเสีย คุณก็ต้องหาเงินมาเติมอีก จริงๆ มันเหมือนแบบ มันเป็นจิตวิทยา ไม่รู้ตลาดหุ้นทำจิตวิทยาอะไรกับคนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้เนาะนะคะ คือต่อให้คุณเสียแค่ไหน คุณก็จะหาเงินมาเติม วงการนี้เข้าแล้วออกยากจริงๆ ถามตัวเองไม่ต้องถามครูว่าครูพูดจริงไหมนะคะ แล้วคุณก็จะเสียแบบนั้นอะอยู่ล่ำไปนะคะ ถ้าตราบใดที่เรารักเขาไม่มากพอเนาะอ่ะแล้วก็เรื่องต่อมานะคะ อารมณ์เชิงบวกเนาะ กามอารมณ์ทำให้คุณมีอารมณ์เชิงบวก กามอารมณ์ถ้าเป็น อารมณ์เชิงลบก็คือประพฤติผิดในกามนะ แต่อันนี้เราไม่ได้ประพฤติผิดนะ ก็กามอารมณ์ก็อย่างที่เรารู้กันขอไม่อธิบายนะเรื่องนี้นะถ้าเรื่อง18บวกอ่ะบอกไว้ก่อนว่า18บวก อันนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกอะไร จริงๆ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบมีตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนักเรียนเรื่องเซ็กนะคะ เซ็กก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนอารมณ์ดี อันนี้เรื่องจริงนะคะอ่ะต่อมานะความแต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยพูดกันมันก็จะเขินนิดนึง พูดอะไร แต่ครูอายุจะ40แล้วนักเรียนพูดได้อยู่พูดได้อยู่ ต่อมานะ ความกระตือรือร้นอันนี้มีคนที่อายุต่ำกว่า18ไหมคะ ห้ามฟังนะห้ามฟังนะคะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ จริง ๆ มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดี อันเนี้ยครูไม่ได้พูดเองนะ อันเนี้ยนโปเลียนฮิลเป็นคนพูดนะ ต้องโบยก่อน <laughs> แต่อันนี้เรื่องจริงนะคะนโปเลียนฮิลนะคะ เขียนไว้นะคะใน Think and Grow Rich คิดแล้วรวย นี่ไปหาอ่านนะคะ ไปหาอ่านนะ Think and Grow Rich โอเคป่ะ นะคะ ใน EP 13 เลยเนาะนโปเลียนฮิลเขาเขียนไว้อ่ะแล้วก็ความกระตือรือร้นอ่ะความกระตือรือร้นก็คือความขยันนั่นแหละนะ ถ้าเรามีความขยันนะคะเราก็จะประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆ แล้วก็ความพิศวาส ความพิศวาสครูจะอธิบายว่ามันเป็นการหลงไหลในอาชีพเทรดเดอร์ นักเรียนรู้ไหมว่าครูสามารถทำงานเนี่ยโดยที่ครูไม่นอนก็ได้ แต่ด้วยความที่เราอายุเยอะแล้วนะคะ นี่ก็เริ่มเยอะแล้วนะจะ40แล้วนะบอกเลยนะคะ ด้วยความที่เราอายุเยอะเนาะเราก็เลยแบบว่าจะไปทำงานตีสองอ่ะตีสองตื่นตีห้าเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว คือตอนนั้นนะครูเพิ่ง30ต้นๆใช่ป่ะมันก็ได้ แต่ตอนนี้เราก็30ปลายแล้วนะ <laughs> ใช่ป่ะนะคะ อันเนี้ยคุณจะต้องหลงไหลในสิ่งที่คุณทำสมมุติว่าคุณประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะ ทดสอบง่ายๆเวลาที่คุณทำงานที่คุณรักนะ คุณจะไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อย นะคะ คุณจะต้องความรักกับความพิศวาสเนี่ยต่างกันตรงที่ว่า อันเนี้ยมันคือความหลงไหลนักเรียน หลงไหลในงานที่ทำนะ หลงไหลมันจะทำให้เราไม่เบื่อ ไม่เหนื่อย ไม่ท้อไม่อะไรทั้งนั้นอ่ะนะคะ เราก็จะไปให้ถึง100%นะคะ เป็นคน3%ให้ได้เนาะนะคะ แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จแบบ100%แล้วก็ความหวัง คุณจะต้องมีความหวัง โอเคไหมในการเป็นตลาดหุ้นในการเป็นเทรดเดอร์ ในเส้นทางเทรดเดอร์เนี่ยนะคุณจะต้องมีความหวังหวังว่าวันหนึ่งเราต้องชนะ วันนี้เราแพ้ไม่เป็นไรทุกคนเข้ามาก็แพ้หมดแหละถูกปะนะคะก็แพ้หมดแหละแต่สักวันคนเรามันต้องมีความหวังเว้ยว่าวันหนึ่งอ่ะมันจะประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆโอเคไหมนะคะอ่ะแล้วอารมณ์เชิงลบล่ะอารมณ์เชิงลบมีอะไรบ้างนะคะก็มีความกลัวนักเรียนเชื่อไหมว่าตอนที่ครูเนี่ยนะ เป็นเทรดเดอร์ใหม่ๆนะคะครูกลัวมากเลยนะ ไม่มีเพื่อนไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีน้องไม่มีใครทั้งสิ้นคนรอบตัวไม่มีใครรู้เรื่องตลาดหุ้นเลยไม่มีใครเลยไม่มีสักคนจริงๆ ครูถึงบอกในอาทิตย์ที่แล้วที่ครูบอกว่าบางทีครูก็อิจฉาตัวเองนะ ไม่ใช่อิจฉาตัวเองอิจฉาลูกศิษย์ตัวเองที่มีครูเหมือนครูเนี่ยที่แบบจะพิมพ์คุยอะไรกันก็ได้ครูก็เป็นเหมือนเพื่อนนักเรียนทุกคนนะคะถ้าอะไรที่มันแบบเล็กๆน้อยๆครูก็ตอบได้แต่ถ้าให้ครูมาสอนใหม่ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครูไม่ไหวนะโอเคไหมนะคะแต่ว่า ครูก็ยังคุยได้ไงคือแบบตอนที่สมัยครูสร้างตัวนะไม่มีเลยสักคนแล้วกลัวมากนักเรียนกลัวจนมือสั่นอะทำไงดีวะแล้วเหลือ200นักเรียนเข้าใจอารมณ์อะ ทำไงดีวะกูจะทำยังไงดีวะนะคะแต่เชื่อไหมว่าความกลัวเนี่ยมันทำให้เราโตขึ้น ยิ่งคุณกล้าเผชิญหน้ากับความกลัวมากเท่าไหร่นะคุณยิ่งจะเติบโตขึ้นมากขึ้นเท่านั้นคุณจำไว้เลยนะอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกลัวนะแล้วคุณผ่านมันมาได้นะคุณจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยโคตรภูมิใจในตัวเองจริงๆนะคะ รวมถึงการลาออกจากงานประจำด้วยนะ คะแล้วก็ต่อไปก็คือความอิจฉา คนเราเนี่ยนะมันมีความอิจฉาอยู่แล้วนักเรียนแต่บางคนบอกฉันไม่เคยไม่จริงมันจะมีลึกๆเล็กๆนิดๆหน่อยๆเหมือนที่ครูบอกนะก็ใส่หนังยางไว้ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกให้เราดีดแต่ความอิจฉาเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือแบบที่แสดงออกชัดเจน แบบที่สองก็คือเรารู้ตัวแล้วเราจับอารมณ์ตัวเองได้รู้หนอรู้หนอเนาะรู้ว่าเราอิจฉาเราก็ข่มมันไว้นะคะข่มมันไว้โดยการใช้ยางดีดเนาะนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวอิจฉาเนี่ยมันขึ้นมาเราก็ดีดเมื่อไหร่ที่กลัวเหมือนกันนะก็ดีดฉันผ่านไปได้ฉันเก่งที่สุดแล้ว ให้บอกตัวเองทุกครั้งนะคะให้กำลังใจตัวเองทุกครั้งแล้วก็ความเกลียด นักเรียนรู้ไหมว่าบางทีอ่ะครูจะยกตัวอย่างง่ายๆนะนักเรียนเคยไหม บางทีก็เกลียดแบบไม่มีเหตุผลนะแบบคนที่ไม่เคยรู้จักกัน พอมาเจอกัน กับไม่ชอบหน้าคนนี้เลยเคยเป็นไหม มันก็มีบ้างนะแต่ว่าเราต้องรู้ตัวแล้วเราก็รู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็นอารมณ์เชิงลบนะไม่ดีนะมันไม่โอเคนะคะแล้วก็ดีดนะคะดีดนะแล้วก็ความอาฆาตแค้นสมมุติว่าคนเนี้ยเขาทำไม่ดีกับเรานะคะหรือสมมุติเป็นเพื่อนกันมาเทรดด้วยกันเรียนด้วยกันทุกอย่างด้วยกันนะคะครูบอกว่า VPO VPO สีไทยสีไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราไปเปิดกราฟดูเด้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะพอครูพูดปุ๊บมันก็ยกปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วนักเรียนก็ไม่ได้สนเลยไม่ได้สนใจครูเริ่มอาฆาตแค้นแล้วเริ่มอาฆาตแค้นไม่ใช่อาฆาตแค้นครูนะอาฆาตแค้นตัวเองนะที่แบบว่าทำไมไม่เปิดกราฟดูนะคะอันเนี้ย เราก็ต้องดีดเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่า bias นั่นเองพวกอารมณ์พวกนี้นะก็คือการ bias นะคะแล้วก็ความโลภอ่ะ1 บาทไม่ขาย 1.2 ไม่ขาย 1.4 ไม่ขายมาขาย 0.8 อะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือความโลภนะคะ ความโลภล้วนๆเลย พอครูบอกว่าอ่ะเราเวลานี้เราต้อง stop นะคะ ถึงจุด stop ต้อง stop อ่ะแล้วทำไมเราไม่ stop เพราะเราโลภอันนี้ก็จะเป็นอารมณ์เชิงลบเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ความงมงาย ความงมงายกับความเชื่อคล้ายๆกันนะคะ แต่ต่างกันตรงที่งมงายเนี่ยคือไม่ลืมหูลืมตา สมมุติว่าความงมงายนะ ถ้าเป็นในเรื่องไสยศาสตร์ทุกคนรู้ดี แต่ถ้าเป็นในเรื่องของตลาดหุ้น เหมือนที่ครูพูดเมื่อกี้ค่ะ เรื่อง VI ก็คือ เขาบอกว่าเป็น VI ใช่ป่ะ ก็ถือไปอยู่นั่นแหละ ลงมาก็ถืออยู่นั่นแหละ งมงาย ถือแบบงมงาย ก็คือถือแบบเชื่อ เชื่อว่ามันจะไปต่อ อ่ะ เหมือนสมมุติว่าบางคนบอกว่า เนี่ยคุณครูตระกูลเจเนี่ย มันแบบว่ามันชอบขึ้นอย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะ ไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรนะคะ ยกตัวอย่าง มันชอบขึ้นอย่างเดียวเลยเนี่ย ที่ซื้อเนี่ย เพราะว่าคิดว่ามันจะไปรักหุ้นรักมันอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็คืองมงายนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะเราไม่ได้ใช้เทคนิคเราก็เลยเรียกว่างมงายนะคะอ่ะต่อมาความโกรธ ความโกรธเนี่ยก็คือ ถ้าเป็นอันนี้ครูจะพูดในเรื่องของตลาดหุ้นทั้งนั้นเลยนะ ความโกรธกับความอาฆาตแค้นเนี่ยจะคล้ายๆกัน คล้ายกันแต่ต่างกันตรงที่อาฆาตเนี่ย คือแบบชาตินี้ ชาตินี้ทั้งชาติฉันจะอะไรนะฉันจะไม่คุยกับเธอเลยอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นความอาฆาตแค้นนะคะ แต่กับคนหรือกับอาชีพก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเหมือนกัน ก็คือ อะไรที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะคะ บางทีก็โกรธตัวเอง ซื้อไม่ทันทำไมไม่เปิดโกรธตัวเองว่าทำไมไม่เปิดดูสักทีเวลาครูบอกเนี่ยทำไมไม่พูด เอ้ยทำไมเราไม่เปิดกราฟดูนะอะไรเงี้ยโกรธตัวเองโทษตัวเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์เชิงลบเนาะก็ฝากเอาไว้นะคะ ทั้งอารมณ์เชิงลบอารมณ์เชิงบวกแล้วก็เซต0ถึง100นะคะสำหรับวันนี้เรื่องเล่าก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าใครที่ปรับอารมณ์ได้ก่อนก็มีชัยไปกว่าครึ่งเนาะถ้าใครที่ยังทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ค่อยๆทำเรายังพระพุทธเจ้าท่านใช้เวลา 6 ปีใช่ไหมในการตรัสรู้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเราเองเราก็ต้องใช้เวลาเช่นเดียวกันนะคะ ในการที่เราปรับอารมณ์เชิงบวกได้เราก็รวยได้นักเรียน ถ้าเรายังปรับอารมณ์ของเราไม่ได้นะ อย่างที่ครูบอกนะ อารมณ์คืออะไร คือ EQ ถูกไหม เทคนิคคืออะไร คือ IQ IQ mindset ครูให้ 60% IQ ครูให้ 35%เพราะฉะนั้น 2 อย่างนี้ไม่มีข้อไหนไม่สำคัญเลยสำคัญทุกข้อนะคะ ก็ฝากเอาไว้
Knock you out.